ดีจ้าปู่
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
จ้า มาที่ตำหนักของปู่
จ้า
นะคะ
อืม
<laughs> มาตามความฝันของปู่ค่ะปู่
อืมตามความฝันเนาะฝัน
โอ้ยงวดก่อนนั้นปู่ฝันแม่นอยู่เนาะ
แม่นอยู่
จ้า
ให้ไปสี่174ใช่ไหม
จ้า
เออก็19ฝันเห็นท่านนายกเห็น อะไรนะ ไอ้ที่เทวดา
ครอบ
สวมน่ะ
ครอบอะไรนะ
เขาเรียกว่าชฎา
สวมมงกุฎชฎาเอาสวมชฎาเอาสวมชฎา
ชฎาใช่ใช่ชฎานั่นแหละเออ
ค่ะ
ที พอ ตีเลขออกมาก็จะเป็นไปตามนั้น
จ้า
สี่ไอ174แล้วก็19แล้วก็มันจะมีอะไรอีกนะ567ไหม
จ้า
567นั่นแหละใช่ ทีนี้ก็มาเน้นอยู่ที่ว่าต้นโพเนี่ยท่านมาให้ชัดๆเลยวันที่ทรงน้ำพระ
ตรง จ้า ค่ะ
วันที่บวงสรวง อะไร913ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ 17ก็เห็นแค่นั้นนะแต่ว่ามามองไกลๆเอ๊ะมันคล้าย14ก็เลยเอาเป็นตัวสำรองไปอะไรเงี้ย
ค่ะ จ้าแล้ว จ้า
นั่นนะอันก็ได้มาต่องวด
ค่ะ อืม
แต่ก็หลังจากหวยออกก็นิมิตดีอยู่
อ๋อนิมิตดีใช่ไหมคะปู่
ใช่
อืม
ต่องวดเลยจะเป็นนิมิตว่าปู่ได้มองไปที่บ้านน้องสาวเนี่ย
นิมิต
คนที่สี่ นะคนที่สี่ แล้วก็ บ้านเลขที่เขา 77/4 อายุ45
อืม
ย่าง46
ค่ะ
ทีนี้ ที่ปู่นิมิตนี่มันเกี่ยวกับแม่ที่เสียไปด้วย
อืม
แม่ที่ท่านได้เสียไปเนี่ยก็เห็นท่านด้วยว่าอยู่กับน้องสาว
จ้ะ
ทีนี้ พอ เห็นแม่อยู่กับน้องสาวปุ๊บบ้านเขาเป็นธรรมดานั่นแหละแต่พอเห็นแม่ปุ๊บเนี่ย ก็เหมือนกับว่าปู่นี้จะทำมืออย่างนี้นะ แต่
อืม
อยากจะทำบ้านให้แม่อยู่ได้สวยงาม
ทำแบบนี้เลยเปล่าคะปู่
จะทำแบบนี้เลย ปุ๊บก็พอนี้ปุ๊บมันก็จะมีเรือนไทยนี่ลอยไปครอบ สามมุกเลย ไปครอบบ้านน้องสาว
อืม ค่ะ
แต่แม่ก็ว่าแม่เสียชีวิตด้วยนะแต่ว่าท่านฟื้นมาใหม่
อ๋อ
แล้วก็อยู่กับน้องสาว
ค่ะ
ปู่ก็กิ้งเนี่ยขอนไม้อย่างเงี้ย
จ้ะ
กิ้งจากนี่แหละ ไปวางตรงบันไดขึ้นบ้านเรือนไทยของน้อง
อ๋อ ค่ะ
ก็ไม่รู้เป็น ถ้ามองไปมันเหมือนกับว่า เราเอาแก่นไม้เนี่ย ไปวางตรงนั้นให้มันคงทนให้มันหนักแน่น
อืม
อะไรประมาณนี้ในความฝันมันมีความรู้สึกอย่างนั้นนะ
จ้ะ แล้วปู่
ก็เนี่ยเห็นแค่นี้ปู่ก็ยืนมองว่าเอ๊ะมันยังไม่เสร็จดีนะ มันต้องมีการปูพื้น อะไรอีกอย่างเงี้ยโอ้สวยมากนะ
ค่ะในนิมิตฝัน
ในนิมิตฝันตรงนั้นนะ
จ้ะแล้วปู่ตีว่ายังไงอีกเนาะค่ะ
ปู่ก็ดูแล้วมันน่าจะเป็นเลข4 เลข7เลข8
เลข4เลข7เลข8
เนี่ยแหละ ก็ให้ตัดเอาตัดเล่นเอา
อืม
ตัดเล่นเอานะแต่แล้วก็อายุของน้องสาวก็ด้วยแล้วก็บ้านเลขที่เขา 77/4 นั่นแหละ
ค่ะ
มันก็ตรงกับที่ปู่ตีเป็นในเลขนี้
อ๋อ ปู่ได้เขียนไว้บ้างหรือเปล่าเนาะค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวปู่เขียนให้เนาะเอามา
อันนี้คือตีจาก เลขความฝันเนาะปู่เนาะ
478ให้ตัดเอา
478
ปู่จะเรียงลงมาอย่างนี้ ให้ตัดเอา
อืม478ไอ้3ตัวนี่ล่ะปู่มาจากไหนเนาะค่ะ
อันนี้มาจากจอมปลวก
อ๋อมาจากจอมปลวก
มาจากจอมปลวกที่ปู่จุดขอ
อ๋อ
เปิดทรัพย์ แม่วิลาวัน
อืม478กับ526เนาะปู่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ อันนี้คือความฝันแล้วก็นิมิตของ ปู่นะคะ
เป็นเลขมงคลนะ
อ๋อเป็นเลขมงคล
จำให้มั่นนะ
อืม
อันนี้ปู่บอกเลยบอกว่าให้จำให้มั่น
ปู่ จ้ะ
คันให้อยู่นะ
จำให้มั่นคั้นให้อยู่ เหยียบให้อยู่อย่างนี้เนาะปู่เนาะ
อ่า นั่น
แอดมินก็ไม่ค่อยมีดวงนะปู่นะ
จับให้มั่นคันให้อยู่
ซื้อเองไม่ค่อยถูกกับปู่
ตามปู่แล้วก็จะดีเอง
จ้ะ ไม่ใช่ว่าซื้อไม่ค่อยถูกซื้อไม่ถูกนั่นแหละแต่ว่าดวงหนูจะไป คนอื่นซื้อให้อย่างเงี้ย งวดเมื่อกี้ก็ได้อยู่ค่ะปู่71ผลพลอยได้เหมือนเดิมอ่ะจ้ะ
ผลพลอยได้
พี่ชายไปซื้อให้ หนูก็ให้ตังค์ไปซื้อว่าซื้อตัวไหนก็ซื้อไปหนูว่าอย่างงี้
อันนี้ถ้ามาตามที่ปู่นิมิตอีกก็3 งวดนี้ละ
3 งวดนี้
3 งวดนี้ละงวดแรก07งวด2งวดที่แล้ว71อันนี้ตามเลขฝันทั้งนั้น
จ้ะ
อันนี้เลขฝันอีกอะ ถ้ามาครั้งนี้ที่ปู่เปิดให้ครั้งนี้ ก็งวดที่3แล้ว
จ้ะ แล้วปู่บอกว่าให้ไปดูที่หลักกิโลเนาะปู่เนาะ
อันนั้นก็งวดที่แล้วปู่ก็ให้ไปดูที่หลักกิโล
ตอนนั้นน่ะ
ให้หันหน้าไปเลขเจ็ดจะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะให้ดูตัว4ตัวข้างบนนะ
จ้ะ
ปู่ไม่ได้ให้ดูตัวใหญ่ข้างล่าง ไปก็เลขมันก็อยู่ที่ อะไร25371
แต่หนูไม่ได้ไปวันนั้น
ใช่ไหม 22371หรือเปล่านะ
23หรืออะไรนี่แหละประมาณนี้แหละปู่
23 2371ใช่
2371แม่ครูบอกว่า2371
นั่นนะก็ออกมาไม่ต้องกลับ
เข้าทุกงวดเนาะปู่เนาะ
เข้าทุกงวดนะก็ปู่บอกแล้วตั้งแต่งวด
ค่ะ
ครั้งที่รอบแรกมาบอกว่าไปถ่ายเอานะ
จ้ะ
ไปถ่ายเอา
ไปถ่ายได้
พอครั้งที่สองพอรอบ ล่าสุดก็ไล่ให้ไปถ่ายเอาอีก
จ้ะ
แต่ก็ไม่ได้ไปถ่ายทำพอออกมาก็นั่นแหละไม่ต้องกลับเลย
<laughs> ไม่ได้ไปค่ะปู่ จ้ะ มันร้อน
71
ร้อนมาก
<laughs>
แล้ววันนี้หนูก็ไม่ค่อยสบายด้วยค่ะปู่
อืม
เลยต้องวิ่งมาหาปู่นี่แหละ
เป็นไงเบาหรือยังปู่รักษาดีขึ้นใช่ไหม
ดีขึ้นแล้วค่ะปู่ ตอนแรกหนูไม่อยากพูดไม่อยากคุยเลย
อืม
จ้ะ
นั่นแหละดีขึ้นแล้ว
คือมันไม่สบาย
ไม่เป็นไรแล้ว
จ้ะวิ่งมาหาปู่ให้ปู่เป่าให้เนาะ
ใช่
รดน้ำให้แล้วก็ดีขึ้นนะปู่
อืม อนุโมทนา
จ้ะ
สาธุขอให้หายวันหายคืนให้ดีมีแข็งแรง
ให้ปู่รักษาให้
มีสุขภาพที่แข็งแรง จะได้เดินทางต่อสู้ชีวิตทำมาหากินต่อ
ค่ะ ก็มาหาปู่ปู่ไหนปู่บอกว่าอะไรนะคะปู่
อืม
จะมีการสร้างอะไรนะคะ
นี่ก็จะยกเสาเอกสร้างศาลา ในการปฏิบัติ ในการสวดมนต์ปฏิบัติ ฝ่ายฆราวาสหรือเราเป็นฆราวาสเราก็สามารถที่จะปฏิบัติได้
อืม
ในครัวเรือนในบ้านในสถานที่เราอยู่
จ้ะ
ไม่จำเป็นว่าเราต้องไปปฏิบัติที่วัด เราก็สามารถที่จะปฏิบัติอยู่ใน บริเวณสำนักหรือ บ้านพักเราได้ในการสวดมนต์ สวดมนต์ขอพรสวดมนต์สร้างบุญบารมี ให้กับตัวเอง เราไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปสวดมนต์หรือทำวัดที่วัดแต่ว่าเราวัดเนี่ยเราก็ไม่ทิ้งเราก็ไปเฉพาะวันพระวันเจ้าเราก็ไปทำบุญ
จ้ะ
กับหลวงตาหลวงพ่อไปแต่ว่าวันปกติ เราก็ถือศีลห้าศีลแปด ศีล ห้าศีลแปดศีล อุโบสถอย่างเงี้ยนะเราก็ยึด
จ้ะ
หลักนี้ปฏิบัติไป
แล้วปู่จะขึ้นเสาเอกวันไหนเนาะค่ะ
ก็เป็นวันเสาร์ที่22ที่จะถึงนี้นะ
อืมอีกไม่กี่วันเนาะปู่เนาะ 2-3 วัน
ก็ประมาณ 3 วัน
อืม
3วัน
ตรงนี้เลยบ่ค่ะปู่เนี่ยสถานที่ตรงนี้เนาะ
ตรงนี้เลยใช่ตรงนี้
เตรียมที่ไว้แล้วนะคะ
ตรงนี้ เพราะว่ามีลูกศิษย์ลูกหาเขาถวายบ้าน อุปกรณ์ที่ถวายบ้านมาก็2 ปีแล้วเข้าปี ที่ 2ที่3นี้แล้วแต่ปู่ยังไม่ได้
อืม ค่ะ
มีการจัด สร้างอะไรเลยแต่ปีนี้
ยังขาดปัจจัยเนาะปู่เนาะ
ชายังขาดปัจจัยอยู่ทีนี้มันก็พอที่เราจะต้องตั้งเสาขึ้นมาก่อน
ค่ะ
ให้เป็นรูปร่างขึ้นมาก่อน ถึงจะเป็นรูปเป็นร่างหรือเป็นอะไรเพิ่มเติมมาให้มันเป็นตัวรูปของสังขาร ขึ้นมาก่อนไม่งั้นมันถ้าเราไม่
ค่ะ
ตั้ง ก้าวแรกเนี่ยมันจะไปถึงก้าว
อืม
สุด
ต่อๆไป
ต่อไปไม่ได้
จ้ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องดูที่ก้าวแรกก่อน
ค่ะ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะค่ะปู่
ค่อยเป็นค่อยไป
ค่ะ
งั้นก็ฝากลูกหลานทุกคนที่มีจิตศรัทธาใน การปฏิบัติของปู่ในการที่ ได้มาเป็นศิษย์ปู่ก็ถ้าได้ดูคลิปจากน้องมณีไปแล้วก็สามารถที่จะร่วมด้วยช่วยกัน
ค่ะ
ถ้าเราเกิดว่าอยากจะมาปฏิบัติหรือจะมา นั่งทำจิตทำใจให้สงบเมื่อเราสร้างเสร็จแล้วก็มาได้
ค่ะ
มาปฏิบัติมาอยู่มาสวดมนต์กับปู่ได้
จ้ะ ถ้าใคร
ก็ถือว่าเรา
ถ้าท่านใดอยากร่วมบุญกับปู่ก็ได้เนาะค่ะปู่เนาะ
ใช่
ค่ะเบอร์โทรปู่เบอร์ไหนเนาะค่ะเบอร์โทร
098 906 1819
อืมค่ะก็ติด
0อีกครั้งหนึ่งเนาะ098 906 1819
ค่ะติดต่อปู่โดยตรงเลยเนาะค่ะเนาะ
ติดต่อปู่โดยตรงถ้าใครอยากจะร่วม
ค่ะ 5 บาท10 บาทก็ได้นะคะ
10 บาท 20 บาทนะมันเป็นบุญกุศลของเราที่เราตั้งจิตเชื่อมั่นศรัทธาในปู่ตรงนี้
จ้ะ ค่ะ
เนี่ยเพราะเราก็มี หลักจริงๆก็คือองค์ปู่สวง
ค่ะ
ที่เราเคารพนับถือศรัทธาท่านที่ท่านเป็น พระเกจิ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็เป็น ยิ่งยวดแล้วในการปฏิบัติธรรมไม่ยึดติด ไม่ยึดติด
ค่ะ
นี่คือองค์ปู่สวงองค์หลวงปู่สวง
จ้ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ เป็นประธานในเรื่องของจิตภูมิวิญญาณตรงนี้จิตญาณตรงนี้ แล้วก็มีพระอาจารย์ท่านชี้ทางสว่างให้ หลวงพ่อยาศิลวันโน
อืม
ปู่ถึงได้ก้าว มาถึงจุดนี้ได้
อ๋อ
ไม่งั้นปู่ก็ ไปไม่ถูกทางเหมือนกันถ้าไม่มีครูบาอาจารย์
ค่ะ
ชี้ทางสว่างให้
ใช่ค่ะเนาะปู่ ค่ะสุดท้ายนี้ให้ปู่ฝากอะไรกับ FC เนาะค่ะเนาะ
ก็ฝาก ลูกๆหลานๆนะ FC ทุกท่าน ที่เป็นกัลยาณมิตร ให้มีจิต ตั้งจิตตั้งใจในเรื่องการสร้างบุญสร้างกุศล ตามจิตศรัทธาที่เรามีอยู่ในบวรพระพุทธศาสนาก็ขอให้ตั้งใจมุ่งมั่นทำคุณงามความดี ตรงไหนที่เราเชื่อมั่นว่าเป็นบุญกุศลเราก็ทำไป เพื่อให้บุญกุศลได้ ส่งย้อนกลับมาให้ชีวิตเราในปัจจุบันเนี่ยอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็เจริญรุ่งเรือง แล้วก็ปีใหม่นี้ปู่ก็ขออำนวยอวยพร ปีใหม่ไทยเราก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกคนทุกท่านที่ดูช่องมณี channel ให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง และก็เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจปรารถนาทุกทุกประการก็แล้วกันนะ
ค่ะ สาธุ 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 ขอบคุณค่ะปู่ สวัสดีค่ะ
สาธุ สวัสดีจ้า